สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมีสูตรดีๆมานำเสนอคือการนำสามตัวบนไปหารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราไป test สูตรย้อนหลังกันเลยค่ะ เราจะ test สูตรในรอบที่ หกสิบ นะคะ เอาสามตัวบนมาเลยค่ะ สาม ห้า เจ็ด หารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กดเท่ากับจะได้ เก้า กับ สี่ นะคะ เนี่ยค่ะ พอนี่เรามาดูแล้วคือรอบนี้ เก้า เข้านะคะ เก้า เข้าบนต่อเลยค่ะ สี่ เก้า แปด หารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กดเท่ากับจะได้ ศูนย์ กับ ห้า นะคะ ศูนย์ เข้าล่างค่ะ ไปต่อค่ะ ห้า เจ็ด สาม นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ด กับ แปด นะคะ แปด เข้าบนนะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาไปเทสเพื่อไปแทงจริงๆเลยนะคะ ผลที่ได้คือ หก กับ สาม ค่ะ เอา หก กับ สาม ไปแทงเลยค่ะกดสองตัวบนสองตัวล่าง สิบเก้า ประตูนะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ได้มาเลย กดวางเดิมพันค่ะ เราใช้ทุนแค่ทุนเริ่มต้นเลยค่ะ เหรียญเริ่มต้น ไปรอ ดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไปดูเลขที่เข้ากันเลยนะคะ กด refresh เลยค่ะหกเข้านะคะ ทั้งล่างทั้งบนเลย ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาศูนย์เราเอาไป test สูตรต่อเลย ศูนย์หนึ่งหก นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กดเท่ากับค่ะ ได้สองกับหนึ่งนะคะ เอาสองกับหนึ่งนี้ไปแทงเลยค่ะ ขอเร่ง speed นิดนึงนะคะเพื่อความรวดเร็วและเพิ่มเงินเป็นที่สองบาท
A few minutes later.
เงินเข้ามาอีกแล้วค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ไปดูผลที่เข้ากันค่ะ หนึ่งเข้าล่างนะคะ สูตรได้จริงๆค่ะ เราไปเทสกันต่อเลย สี่หกเก้า นะคะ หารด้วย หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสี่กับสองนะคะ เอาสี่กับสองมาแทนเลยค่ะ กดเหมือนเดิมกับรอบที่เราแล้วมาเลยนะคะเร่ง speed นิดนึง รอบนี้ใส่ตาละสี่บาทค่ะ
A few minutes later.
เงินบวกเพิ่มมาที่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ เน้นๆเลยจ้า นี่เลยค่ะ สี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ รอบนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรที่ test ให้ดูรอบนี้ แม่นมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้อย่าลืม add มาที่ ไลน์ แอด แอดสามารถโปรนะคะ มีทั้งสูตรยี่กีดีๆแล้วก็กลุ่มวางหวยยี่กี วี ไอ พี และช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นแจกเครดิตด้วยนะคะ อย่าลืม add เข้ามาที่ ไลน์ แอด แอดสามารถโปรเลย แล้วเจอกันค่ะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร